ต้องไปแจ้งความ
ความพร้อมของทีมว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราเตรียมกำลังของเรานะครับค่อนข้างพร้อมนะครับผมคิดว่าเลขเดียวเราคว้าได้แน่นอนนะครับแต่ว่า จังหวะแล้วก็โอกาสของเราที่เราจะทำได้มากแค่ไหนมากกว่าตรงนี้ครับ
แล้วตัวเสริมนักเตะใหม่เรามีความพอใจมากแค่ไหนคิดว่าเขาจะช่วยทีมได้มากแค่ไหน
ผมคิดว่าตัวที่ผมเตรียมเข้ามานะครับเป็นนักเตะที่เป็นของแท้นะครับก็คือ อย่างที่ผมเคยบอกนะว่าผมต้องการเติมในสิ่งที่เป็นของแท้แล้วผมสามารถเล่นได้เลย
ต่อแต่มึงอย่าชวนนักบอลไป
นะครับสามารถเล่นใน 11ตัวหลักได้เลย
แล้วแต่
นะครับคิดว่าน่าสนุกฮะในปีนี้
แล้วก็เป้าหมายที่ตั้งไว้
เป้าหมายอย่างที่ผมบอกนะฮะคือยังไงเราทำขนาดนี้เราก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการเล่นไทยลีกแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าความพร้อมในเรื่องของ ทีมงานในเรื่องของนักเตะนะครับในเรื่องของอะไรต่ออะไรนะครับก็ยอมรับว่าเราก็ยังเป็นนักเตะทีมใหม่อยู่นะครับแต่คิดว่าในประสบการณ์ที่นักเตะที่เราเติมเข้ามานะครับน่าจะเป็นอะไรที่สามารถเติมเต็มให้กับทีมเราได้
มีเรื่องสนามเหย้าที่แฟนบอล มักจะถามเป็นประจำว่าเราเมื่อไหร่จะมีสนามเหย้าของเราเองมีความตอนนี้มีความคืบหน้าถึงไหน
คืออย่างนี้ครับตอนนี้ผมได้ทำออกแบบในเรื่องของสนามเหย้าของเราอย่างเป็นทางการนะครับก็สามารถจุความจุของสนามได้ประมาณ 3,000 ที่นั่ง นะครับก็ผมขออนุญาตว่าเราทำแบบไปแล้วก็อยู่ที่ว่าทางม.รังสิตเขาต้องการยังไง นะครับถ้าม.รังสิตไม่พร้อมถ้าให้ทาง JW ทำยินดีครับแต่สัญญาเราต้องมาคุยกันนะครับอยากที่จะทำฮะอยากให้ในรังสิตมีสนามเป็นรังเหย้าของตัวเราเองครับ
จะทันในฤดูกาลนี้
ผมคิดว่าถ้ารังสิตตอบเร็วนะครับน่าจะเลข2นะครับอยากจะเร่งให้ทันครับเลข2นะถ้ารังสิตตอบเร็วคิดว่าเลข2น่าจะมีรังเหย้าเป็นของตัวเราเองครับ
ก็ฝากอะไรถึงแฟนบอลให้มาช่วยให้กำลังใจ
ก็ยังไงแล้วก็อยากให้กับ คนรังสิตหรือเด็กศิษย์เก่ารังสิตและเด็กศิษย์ปัจจุบันรังสิตทุกคนนะครับ อยากให้มาให้กำลังใจกับทีมฟุตบอลของเรานะครับเราทำงานกันอย่างหนักนะครับเราทำงานอย่างมุ่งมั่นนะครับอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจเรานะครับเรา เป็นมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรที่เราทำแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเรายินดีที่จะทำให้ครับ ขอบคุณครับ